สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณ เลือกได้แล้วนะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ Aura Quest นะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะ มีพลังงานใดบ้างนะคะ ราศีใดบ้างนะคะ ลัคนา 12 นักษัตรนะคะ มี 12 นักษัตรนะคะ มีนักษัตรนะคะ มะแม่นะคะ แพะนะคะ ลักกานะคะ ปีจอนะคะ วอกนะคะ ราศีนะคะ ราศีธนู ราศีมังกร ราศีพิจิก ราศีกุมนะคะมาดูไพ่กันนะคะ ได้ถูกสับไว้แล้วนะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการมีสัมผัสพิเศษก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะมีสัมผัสที่6ได้นะคะ อาจจะมีการฝันแม่นก็ได้นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเป็นแม่หมอพ่อหมอได้นะคะ มีเซนส์ที่แม่นยำนะคะ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ หรือว่ามองคนออกได้นะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ดูลึกลับซับซ้อนนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนไหวนะคะ เห็นอกเห็นใจผู้คนนะคะ Queen of Cup นะคะ Wheel of Fortune นะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะคะ บางท่านอาจจะมีการวางแผนทางด้านการเงินอยู่นะคะ หรือว่ากำลังหาเงินนะคะ สร้างรายได้อยู่นะคะในตอนนี้ คุณอาจจะมี passion กับงานที่ทำอยู่นะคะ มีความสนใจกระตือรือร้นนะคะ ศึกษาหาความรู้อยู่เรื่อยๆนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะสนใจใครบางคนอยู่ก็ได้นะคะ มีการแอบส่องแอบมองเขาอยู่นะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะ ดูไพ่กันต่อนะคะ สร้างโอกาส คุณงามความดี นาทีทอง สัญญา เทวรูปศักดิ์สิทธิ์ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสะสมคุณงามความดีนะคะ สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ เหมือนตอนนี้คุณมีโอกาสดีๆ เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในอีกไม่ช้าก็ได้นะคะ จะเป็นนาทีทองช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะเป็นองค์พญานาคนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอาจจะเคย เคารพ เคยบูชา หรือว่าเคยสักการะก็ได้นะคะ ท่านเมตตานะคะ กับท่านเมตตาคุณนะคะ ท่านจะคอยดูแลคุณ support คุณนะคะ ท่านดูแลคุณคอย support คุณนะคะ ในเหตุการณ์ที่คุณเผชิญอยู่นะคะ แต่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ หากคุณคิดจะทำอะไรนะคะ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ โดดเด่นนะคะ สัมผัสได้สิ่งที่มีมาก คุณเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ มองคนออกหรือว่ามีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ ย้ำเหมือนสำรับแรกนะคะ คุณมีความโดดเด่นในตัวของคุณเองนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ออกนอกกล้องก็ได้นะคะ เป็นคนทำงานตามสื่อต่างๆได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีมากนะคะ เหมือนว่า คุณอาจจะมีสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ หรือว่ามีกินมีใช้นะคะ ไม่ขัดสนนะคะ ไพ่เติมใจอยากบอกอะไรนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ จมปัก หยุดให้ความสนใจหรือให้ความสำคัญกับเรื่องราวในอดีต ชีวิตคนเรานั้นล้ำค่าเกินกว่าจะปล่อยทิ้งให้เสียเปล่า ด้วยการย่ำอยู่กับอดีต สติการกระทำบางอย่างที่เรากระทำในวันนี้จะเป็นตัวตัดสินที่ดีในอนาคต เพราะฉะนั้นคิดก่อนทำเสมอ ไพ่บอกมาประมาณนี้นะคะ บางข้อความนะคะ หรือว่าไพ่บางใบนะคะ จะเป็น สื่อหรือว่าข้อความที่อยากจะให้คุณได้รับรู้สำหรับผู้ที่พบ หรือว่าผู้ที่เห็นผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักความสุขสมหวังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ อเมทิสนะคะ สีม่วงนะคะ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง บางข้อความนะคะ อาจจะเป็นของท่านนะคะ หรืออาจจะเป็นของเพื่อนคนอื่นได้นะคะค่ะมาดูนะคะ พลังงานนะคะ มีราศีใดลัคนาใดนะคะ มี12นักษัตรใดนะคะ มีราศีกรกฎนะคะ ราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ราศีกัน นักษัตรนะคะ มีนักษัตรกุลนะคะ มะเมียนะคะ ขานนะคะ มะเสงนะคะ ค่ะมาดูไพ่กันนะคะ ได้ถูกสับไว้แล้วนะคะ Five of Pentacles Two of Wands นะคะ Ibo นะคะ Page of Swords Seven of Cups นะคะ เหมือนว่าก่อนหน้านี้นะคะ คุณมีเรื่องทุกข์ใจ คุณมีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าขอให้คุณมองไปข้างหน้านะคะ อนาคตที่สดใสรอคุณอยู่นะคะ คุณจะได้รับรอยยิ้มนะคะ คุณจะได้รับความสุขนะคะ ขอให้คุณมองดูสถานการณ์ข้างหน้านะคะ เหมือน มีความสุขกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะ เพราะว่าคุณกำลังจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ 7ถ้วยนะคะ ไพ่บอกว่า ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีเรื่องที่ไม่สบายใจนะคะ คิดมากนะคะ หรือว่ามีเรื่องทะเลาะกับใครบางคนก็ได้นะคะ มีคู่แข่งได้นะคะ หรือว่ามีคู่กรณีที่คุณทำให้เกิดการหันหลังกันไป ไม่สบายใจนะ คิดมากเกิดขึ้นนะคะ แต่ไพ่บอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะคะ จะมี ความหวังสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะดูโดดเด่นขึ้นนะคะ ดูเด่นเป็นสง่านะคะ คือจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ บริหารจัดการนะคะ รุนแรงแล้วก็เปิดใจ ขอให้คุณบริหารจัดการชีวิตของคุณให้ดีนะคะ อะไรที่มันรุนแรงหรือว่าสิ่งไหนที่มันเกิดความทุกข์ใจกับคุณนะ ขอให้คุณได้ปล่อยวาง อย่าเก็บมันเอาไว้นะคะ และขอให้คุณเปิดใจรับเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดูไพ่เติมใจอยากบอกอะไรนะคะ กงล้อ อย่าพยายามเร่งเร้าหรือทำสิ่งนั้นมากจนเกินไป ควรให้เวลาปล่อยให้มันเป็นอิสระ หรือให้เป็นไปตามวิถีของมัน จิตใต้สำนึก ดำดิ่งลึกลงไปในหัวใจ คุณรู้คำตอบดีอยู่แล้ว จงทำในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง อันนี้นะคะอาจจะเป็นเมสเสจจากใครบางคนนะคะ จากบางท่านที่ได้มาพบคลิปนี้นะคะ เลือกกองนี้นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักความสุขสมหวังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ